ครับผมเรื่องผม
เดี๋ยวค่อยไปทำต่อ
อัชชาเองครับผม ถามว่าทำไมผมเป็นพี่อัชชาด้วย เสื้อผมมันซื้อเสื้ออย่าลืมเสื้อผมเพราะเสื้อผมเสื้อสีน้ำเงินผม ตอนนี้ผมต้องเปิดเพลงนี่ผมเพลงนี่ผม หาเพลงก่อน
พี่ก็จะทำเป็นอันนั้นนะ
ไม่ใช่อันนี้ผม
เกี่ยวกับ ASMR เนี่ยแหละ
เจอแล้วครับผม
บ้านแห่งหนึ่งของไว้นะฮะ
ผม
เขาออกมาจะไปทำงาน
ไม่สามารถ
เขาเจอ
ดูผีได้
นะข้างคนหนึ่ง
ตอนนี้ อันนี้ก็คือคลิปครูอันนี้คลิปเก่าครูคิดเอง อันนี้คือคลิปใครไม่รู้
บล็อก โกงพี่คชา
ช่อง